อะเลยเหรอไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหแสดงว่า Jin กินไข่เยอะเลยใช่ไหม โอ้ดูสิโขกไข่โขกเปลือกไข่ให้ยายใช่ไหมครับโอ้เยอะมากเลย โอเค Jin สวัสดีเพื่อนๆหรือยัง
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ Jin ทำอะไรครับ
วันนี้ กิน ตอกเปลือกไข่ครับ
กำลังทำอะไรนะ
ตอกเปลือกไข่ครับ
กำลัง
ตอก
กำลังตำ
ตำไข่
ตำเปลือกไข่โอ้โหบอกเพื่อนๆวันนี้โอ้โหเอาเอารอไข่ให้เพื่อนๆดูในกล้องหน่อยเด้อ ขอดูหน่อยดูหน่อยโอ้โหนี่เยอะเลยเหรอไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยโอ้โหแสดงว่า Jin กินไข่เยอะเลยใช่ไหม โอ้ดูสิโขกไข่โขกเปลือกไข่ให้ยายใช่ไหมครับโอ้เยอะมากเลย บอกเพื่อนหน่อยครับว่าโขกเปลือกไข่แล้วมันเอาไปทำอะไรบ้างครับที่ยายบอก
ไป ไป ทำเป็นปุ๋ยได้
ทำเป็นปุ๋ยได้แล้วก็อะไรครับ
อะไรอีก
เป็นปุ๋ยแล้วอะไรอีกนะที่ยายบอก อะไรมดอะไรนะ โอ้โรยกันมดบอกเพื่อนๆว่ามันเป็นเขาเรียกว่านอกเหนือจากที่เรากินไข่อร่อยอร่อยแล้วที่ยายชอบกินไข่เจียวใช่ไหมไข่ทำไข่เจียวให้ยายใช่ไหม
โรยกันมด
ทำไข่เจียวไข่ยูยีใช่ไหมครับ เรายังได้ประโยชน์จากการเอาเปลือกไข่มาโขลกมาตำด้วยนะโอ้โหดูสิ เดี๋ยวนะดูนะบูมเพื่อนหน่อยแล้วดูไงโขลกยังไง โอ้โหเยอะเลยเนี่ยทำนานหรือยังครับเนี่ยทำนานหรือยัง
นานแล้ว
นานแล้วค่อยๆโขลกนะเพื่อนๆนะอ่าโขลกดูดิ โอ้โหโขลกใหญ่เลยดูสิ บอกเพื่อนว่าถ้าโขลกเสร็จแล้วก็เอาใส่ถังขอดูถังหน่อยแล้วถังหน่อยไหน โอ้โหหนักมากเลยเลยโอ้โหมันเป็นงี้ใช่ไหมโขลกต้องต้องออกแรงนิดนึงไหม
ตอนนั้น
ออกแรงนิดนึงเพื่อที่จะให้เปลือกไข่มันมันแตกละเอียดใช่ไหมครับ แล้วยายก็จะไปโรยใช่ไหมมันเป็นแคลเซียมใช่ไหม มันมีหลายๆอย่างเนี่ยช่วยให้บำรุงรักษาต้นไม้เป็นปุ๋ยในตัวด้วยนะ บอกเพื่อนว่าไงครับถ้าหากว่าที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ตายายซื้อไข่มาก็อย่าเอาไข่ทิ้งนะ เอาเก็บไว้ก่อนใช่ไหมครับเราใช้ประโยชน์จาก
อ่า ใครมีประโยชน์ใช่ไหม
อ่าไข่นอกเหนือจากเอามาทำไข่เจียวไข่ยูยีแล้วเนี่ยยังเอาเป็นประโยชน์จากเปลือกไข่ได้นะเพื่อนๆใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้แล้วไงต่ออีกทีนึง ไงก็
แล้วก็ กด แชร์กดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระทืบไลค์กดกระดิ่งด้วยนะคะ
เออ โอเค เดี๋ยว Jin จะไปโขกตาตามไปตามเปลือกไข่ให้ยายต่อนะครับ
ตามไข่ค่ะ
บ๊ายบาย